นี่จะไปไหนกันคะ
ประเทศลาวครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปเป่าเค้กที่นู่นด้วย อีกวันพรุ่งนี้งานวันเกิดผมแล้ว
อืม
ให้รถมาส่งกระเป๋าหนึ่งคัน แล้วรถเสือกไปส่งลูก รีบทำไม
ก็
รีบทำไมคะ
<laughs> น่าจะห้าสิบตรงนี้
รถรถเมล์คันนี้นะเลขไมล์น่าจะมาสามล้านอ่ะ
สามล้านสองแสนสามสิบห้าพัน
ฮะ เท่าไหร่นะฮะ
ล้านสองแสนสามสิบห้าพันห้าร้อย
โอ้โหค่าของวันนี้
สามล้าน แม่เจ้าเปิดกระจกให้ก่อนได้ไหม
นี่มันกระจกทำไมพี่เอ็ม
เป็นไรอ่ะ
เราอยู่ประเทศลาวก็ต้องอย่างนี้หน่อยดิ
คราวนี้เวลาแปดโมงแล้ว เรามีนัดกันว่าแปดโมงนะครับ เราจะเก็บของแล้วก็จะไปถึงนู่นเก้าโมง แต่ตอนนี้คือปูเป้เพิ่งตื่นนะฮะเอ็มอาบน้ำครับ
รีบอยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะคนสวยอะ แต่งแป๊บเดียวก็สวยวันนี้จะแต่งแบบให้เบาที่สุดแล้วเดี๋ยวจะค่อยไปแต่งหน้าใหม่นะคะ มัวกล้องไปจ้องพี่เอ็มไป
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเที่ยวค่ะ พาพี่เอ็มกลับบ้านเกิดค่ะ
หรอ นี่จะไปไหนกันคะ
ประเทศลาวครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปเป่าเค้กที่นู่นด้วย อีกวันพรุ่งนี้งานวันเกิดผมแล้ว
อืม คิดว่าจะมี เอฟ ซี มาต้อนรับ
ก็น่าจะมีน่ะ ก็ขอสักสองคนพอ
โพสต์ยัง โพสต์เฟซยังเอาอะไรสองคนเขาขอสองคนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้
ยังไม่ได้โพสต์ครับ
เขาบอกขอละสองคน เอฟ ซี เขามีสองคนพอ ไม่ได้พี่เอมจุดธูปแล้ว
นี้
แล้วดอนเมืองนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบสามแล้วครับ ขึ้นเครื่องสิบโมงเนาะ ลุ้นกันว่าทันหรือเปล่า เอาละฮะ ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน เกิดอะไรขึ้นครับปูเป้
คือว่ากระเป๋าไป ให้รถมาส่งกระเป๋าหนึ่งคัน แล้วรถเสือกไปส่งลูก รีบทำไม
ก็
รีบทำไมคะ
<laughs> รีบปนปี้ครับ สุดท้ายก็กระเป๋าอยู่คนละที่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเอากระเป๋ากันนะครับ
นี่ไงมาข้างล่างเถอะ มาทำไมมาข้างล่าง
นี่นะคะทุกคน
<laughs> นี่นะครับ โอ้โห คือคนต่อแถวกันเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุดรธานีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต่อรถเข้าเวียงจันทน์กันนะคะ
สนามบินอุดรธานี ยูฮู สวัสดีคุณปูเป้คุณเอ็มด้วยนะครับวันนี้เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างกับการไปเที่ยวลาวจ๊ะพร้อมไหมกับการเที่ยวลาวในครั้งนี้จะบอกว่าไม่พร้อมไม่ได้นะกระเป๋าสองสามใบอะกระเป๋าลูกเบลเลอร์เธอ
ไม่ตลก
มาถึงก็เช่ารถครับ
ฮะ
นี่คือรถเช่าของเรานะฮะ
ไม่ใช่มึงชอบมึงทำแล้วมึงไม่ได้ดู ไม่ได้ดูกระเป๋ากูเลยแฮะ กระเป๋ากูก็ใบเบ้อเร่อเทอแล้ว
นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถโดยสารแล้ว
เบี้ยไปไหนอ่ะ
เราอยู่ฝั่งลาวแล้วใช่ไหมครับปูเป้
อะไรนะคะ
เราอยู่ฝั่งลาวแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ไม่เคยนั่งแบบนี้เลยเนี่ย
นี่คือรถนะครับ รถโดยสารเราจะไปฝั่งลาว
ประสบการณ์ เพราะว่าถ้าเราบินไปลงเวียงจันทน์แล้วก็จะดูแบบว่าสบายเกินไปแล้วต้องทำชีวิตให้ลำบากก่อน
ชอบความลำบากนะฮะนี่
พี่ไปข้างหลัง
adventure ฮะข้างหลังมีอะไร
นะเอ บังกลาเทศ
เตรียมพร้อมถูพื้นฮะ เขาไว้เพื่อฝนตก
ชีวิตต้องให้มันลำบากก่อน
เขาไว้เพื่อฝนตกไงมันเข้าลาวแล้วจ้า
รถเมล์ แบบนี้มาตั้งแต่ ปีนะ
เท่าไหร่นะ
เราเปิดสิบปีไม่ขึ้นรถเมล์แบบนี้มาสิบปีแล้ว
น่าจะห้าสิบตรงนี้
รถรถเมล์คันนี้นะเลขไมล์น่าจะมาสามล้านอ่ะ
คนหิวข้าวโอ้โหหิวหิวมาก
โอ้ อย่าไปนั่นสิ โอเคตอนนี้เราก็ลงรถบัส ที่ประเทศลาวแล้วนะครับ
เอาเอานั่นมาวันนี้ดิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ว่าไป
ซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเป็นถ้าเป็นที่ไทยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตใช่มาซื้อของกินอยู่นะคะเพื่อไปทำข้าวกินเองเพราะรู้เลยว่า
แต่มันใหญ่กว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
ตัวเองคนแดกยากนะคะเลยเราซื้อไข่เจียวไปทอดกิน
ใช่ นี่นะครับโหอาหาร เขาเรียงรายกันสวยมากนะครับ
ไม่ได้กินอะไร
สดใหม่มากเลิศ
มันหักไอโอมไอโอมหักมา
นี่ซื้อของเสร็จแล้ว
นี่ค่ะแล้วไปทำกับข้าวกินวันนี้
เนาะ โอ้โห
นี่นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าว
วัน อะไรอ่ะ
อันนี้ช่วยห้าร้อย
กินจะ
มันต้องใส่เป็นเงินไอ้นี่ นี่ให้มาอีกห้าร้อย
อะไรมึงกลางเดี๋ยวก็ลืมอีก
budget ให้มาอีกห้าร้อย
จะลืมเนี่ยมันเป็นถุงตัง
งั้นก้าวมานี่ก่อน
สามล้านสองแสนสามสิบห้าพัน
ฮะเท่าไหร่นะฮะ
สามล้านสองแสนสามสิบห้าพันห้าร้อย
โอ้โห ค่าของวันนี้
สามล้าน แม่เจ้า
ตอนนี้ป่าเอ็มเลี้ยงนะฮะ
โอ้โห
สามล้านบาท นี่นะฮะ ค่าของซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้โห
ดิดน้ำบ่พี่เจ้ยลงเรือบ่
น้ำเชี่ยวเนี่ย
ลงเรือบ่ เรือหา
เรา
แพมันประกอบนี้ด้วย
พี่เอ๋ ดีก็แค่ว่ายไปแล้ว
ใช่
กระโดดดิ
ไม้มันเบาเลยหักเลย
อยู่น้ำมันก็แตกนะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเอาเรือ
ขึ้นบนแพนะฮะ
ใช่
ก็จะข้ามไปฝั่งโน้น
เอารถลงแพไปฝั่งโน้น
ใครว่ายน้ำเป็นบ้าง ใครว่ายเป็นบ้าง
เปิดกระจกให้ก่อนได้ไหม
ไม่รู้กระจกทำไมพี่เอ็ม
เอาเอานี่ลงไปได้ปะแม่ดิ บานใหญ่ลงได้บ่
แล้วเปิดประตูเลยบอกเปิดประตูเลยไหม
เออเปิดเลยเปิดเลยเออ
ฮะ เปิดประตูเหรอ พี่เอ็มเสียวโอ้ พี่เอ็มมันจะเท่เลยขนาดนั้นล่ะ เอ็มเล่นพี่เลนนะมึงอ่ะ
เกมไปดิ ลองดิ
นี่บนแพนะครับกำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นนี่ก็จะมีคน ขับเรือนะครับ
มาถ่ายเลย เอ๊ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงที่เมืองเฟืองกันแล้วนะคะอยู่ที่ลาว ต้องเปิดคลิปก่อนตอนแรกไม่ได้เปิดคลิป ต้องเปิดคลิปก่อนไหม
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา อยู่ที่
ประเทศลาวครับผมอำเภอเมืองเฟืองหนานครับผม
ใช่อำเภอ เมืองเฟืองหนาน เมืองเฟืองเดี๋ยวไปพาไปดูที่พักกันทุกคน
นี่นะคะ เฮ้เฮ้
สี่ห้อง
เราอยู่ห้องไหน
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยฟ้ารักมากเลยนะ
<laughs>
เราอยู่ประเทศลาวก็ต้องอย่างนี้หน่อยดิ
เราอยู่ไหนนะ
ในลาวตอนนี้ได้ไหม
เราอยู่ไหนนะ
นะนะครับมีเขากำลัง ล่องแพกันอยู่เลย
มาค่ะทุกคนเรามาดูที่พักกันแถมแถมนี่เลย นี่ก็จะมินิน่ารัก มินิน่ารักนะคะ ทุกคนนี่ก็ของเราทั้งหมดห้าหกห้องได้เนาะ
อืม
นี่คืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ดิดูทุกคนดูดิบรรยากาศคือดีมากนะคะบรรยากาศนี่คือเหมาะสมกับการทำงานไหมคะคุณปาดแล้วคุณปาดนั่งทำ
มีสัญญาณหรือเปล่ายังไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องลองเชื่อมนะคะ ถ้าจะมีหรือเปล่าไวไฟลองขอเอา
แต่ก็เห็นเขามีเสาไฟฟ้าอยู่นะ
บรรยากาศดีมาก
ตอนเช้าน่าจะบรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวพระจะมาลงน้ำเดี๋ยวเราก็ตักบาตรกันโอเค
อื ม พี่ปาสั่งอะไรบ้างคะเนี่ย
ตำปลาร้านะคะ ไก่ย่างนะคะ ข้าวไข่เจียวค่ะ เบสิก
อืม
ผัดข้าวไข่เจียวไปแล้วที่รู้
ปูเป้ไปไหนอ่ะ
หลบแดดครับตอนนี้หลบแดด
ร้อนเหรอคะ
มาก
กินสาหร่ายแล้ว กินสาหร่ายรอแล้ว
นี่นะคะเป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อเท่าไหร่เนี่ยนะครับสิบ เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับที่ลาวนะฮะ ตอนนี้เราก็เตรียมทำกับข้าวกันกินนะครับมีพี่ชายพี่เต้ยนะฮะ นี่นะครับทำกับข้าวกันกินแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปหาปูเป้กับพี่เอ็มดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วจ้า
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็คือว่าไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็คือว่าคืนแรกเราก็จะนอนกันที่นี่ก็คือจะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยุงเยอะมากนะคะ แล้วก็
ใช่ อยู่ริมแม่น้ำไง
ก็เออคือแม่น้ำตอนแรกที่มาคือก็คือก็แอบตกใจคือว่าตอนแรกร้อนมากแล้วพอบรรยากาศเริ่มแบบกลางคืนนี่คือก็แบบว่าเออเย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหนไว้บ้างแล้วก็จะไว้นะคะ ไว้จะอัปเดตให้ดูนะคะ
โอเคครับผม
เจอกันคลิปหน้าคร
ฝากกดติดตาม
ฝากกด
ับ
กันด้วยนะ
ติดตามช่องเราด้วยนะคะเอ็มเป้เรื่อยเปื่อย Channel
จะได้มีจะมีอะไรดูแบบไร้สาระเรื่อยเปื่อย
จะได้แบบเออมีมาลงอีกอะไรอีก
เพื่อนๆจะได้หาที่เที่ยวกันได้ด้วย
เออขอบคุณค่ะ
โอเคครับ